สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้ง EP 2 มาเริ่มกันเลย
ต่อกันด้วยองค์นี้เลยค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อสำริดค่ะ รูปหล่อพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ องค์นี้ความสูงจะอยู่ที่ 3.3 เซนติเมตรค่ะ มีคราบลงรักปิดทองด้วยค่ะ ส่องพระจ้า เดี๋ยวดูด้านหลังด้านข้างค่ะ นี่นะคะ เป็นเนื้อสำริดค่ะ มีคราบลงรักด้วยนะคะ ปิดทองด้วย สวยเลยค่ะ หลังยันค่ะ ชัดเจนค่ะ ด้านหน้าจ้า สวยค่ะ องค์นี้ ดูเสียนแหลมนะคะ พอเห็นนะคะ ฐานค่ะ องค์นี้ค่ะ ร้านเปิดอยู่ที่ 450 บาท พร้อมส่งจ้ะ ปลายทางที่ 465 บาทจ้า องค์ต่อไปค่ะ มาเนื้อชินเงินผิวปรอทสวยจัดๆกันมั่งดีกว่าค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระเปิดโลกค่ะ เนื้อชินเงินค่ะ องค์นี้เป็นของกำแพงเพชรนะคะ ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 5.4 เซนติเมตรค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาส่องเนื้อพระกันค่ะ พระค่ะ นี่ค่ะ โห สวยเลยค่ะ องค์นี้น่าเก็บมากเลยค่ะ องค์พระสวยนะคะ หน้ายังชัดอยู่เลยค่ะ ปางเปิดโลกค่ะ ด้านหลังค่ะ ก็ผิวปรอทเหมือนกันค่ะ องค์นี้ค่ะ ร้านเปิดอยู่ที่ 450 บาทค่ะ ปลายทางที่ 465 บาท สนใจทักมาได้เลยจ้า องค์ต่อไปค่ะ ต่อกันด้วยองค์นี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานนะคะ องค์นี้ความสูงจะอยู่ที่ 3.5 เซนติเมตรค่ะ กว้างที่ 2.5 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาส่องดูพระกันค่ะ สวยนะคะ เดี๋ยวส่องเนื้อดูเลยจ้ะ ส่องพระค่ะ นี่นะคะ เม็ดแร่มวลสารอยู่ค่ะ องค์นี้สวยนะคะ พิมพ์พระประธาน เนื้อสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังค่ะ เนื้อแห้งๆนะคะ ด้านข้างจ้า มีรอยยุบค่ะ มีเม็ดแร่มวลสารด้วยนะคะ สวยค่ะองค์นี้นะคะร้านเปิดอยู่ที่650 บาทพร้อมส่งเลยค่ะปลายทางจะเป็น670 บาทจ้ะสนใจทักมาได้เลยขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ค่ะพระปิดตาหลวงปู่นาคค่ะองค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะมีคราบลงรักปิดทองด้วยค่ะความสูงจะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรเรามาส่องดูพระกันค่ะ ส่องพระจ้า นี่ค่ะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ ตรงนี้จะมีการลงรักค่ะแล้วก็ปิดทองไว้ด้วย คราบรักอาจจะบังรอยจานนะคะ นี่ค่ะ แต่ยังเห็นอยู่นะคะรอยจานเนี่ย ด้านข้างค่ะ ผ่านค่ะ องค์นี้ค่ะร้านเปิดอยู่ที่450 บาทพร้อมส่งค่ะปลายทางจะอยู่ที่465 บาทสนใจทักมาได้เลยจ้า องค์ต่อไปค่ะ มาที่หลวงพ่อเงินกันบ้างค่ะ องค์นี้ค่ะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะวัดบางคลานพิจิตรค่ะองค์นี้ความสูงจะอยู่ที่ 2.6 เซนติเมตรจ้ะส่องพระค่ะ ส่องเนื้อพระกันค่ะ สวยนะคะองค์นี้ ด้านหลังค่ะ มีคราบฝังอยู่ที่องค์พระด้วยนะคะ ฐานจ้ะ สวยเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ องค์นี้เนี่ยร้านเปิดอยู่ที่450 บาทค่ะปลายทางอยู่ที่465 บาทสนใจขอดูรูปและทักมาได้เลยค่ะต่อกันด้วยพระหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์ค่ะเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะจอบเล็กค่ะวัดบางคลานพิจิตรองค์นี้ความสูงจะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรเดี๋ยวเรามาส่องดูพระกันจ้า ค่ะ นี่นะคะจอบเล็กค่ะ วัดบางคลานพิจิตรจ้า นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ อาจจะมีตำหนิตรง นี้นิดนึงนะคะ เนื้อพระยังสวยอยู่ค่ะ ผ่านค่ะ องค์นี้ค่ะ ร้านเปิดอยู่ที่ 450 บาทพร้อมส่ง ปลายทางอยู่ที่ 465 บาท สนใจติดต่อมาเลยจ้า องค์ต่อไปค่ะ มาต่อกันด้วยองค์นี้ค่ะ พนังเทิดขนนกค่ะ ขนาดห้อยคอนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ 4.8 เซนติเมตร กว้าง 3.0 เซนติเมตรค่ะ เนื้อโลหะผสมองค์นี้เป็นศิลปะลพบุรีค่ะ เดี๋ยวส่องพระค่ะ สวยมากเลยค่ะ องค์นี้ เครื่องขององค์พระยังชัดเจนนะคะ เทิดข้างบนค่ะ เนื้อสวยค่ะ พระพักตร์ยังชัดเจนอยู่ค่ะ โอ้ องค์นี้สวยนะคะ ด้านหลังจ้ะ นี่เลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ องค์นี้ ฐานค่ะ เดี๋ยวส่องฐานนิดนึงค่ะ นี่นะคะ โอเค องค์นี้ร้านเปิดอยู่ที่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมส่งเลย ปลายทางที่ 465 บาทจ้า
ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ EP 3 จ้า